สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงาน โครงการตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ท่านผู้หญิงอังกาปุญญธิติ บ้านคลองวาย ตำบลตะกุกเหนือ อำเภอวิภาวดี จังหวัดสุราษฎร์ธานี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงมโนราตอนปราณบุญจับนางมโนราด้วยบ่วงนาคบาศของนักเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน บ้านควนสามัคคี จังหวัดชุมพร จากนั้นทรงตัดแพรแถบเปิดป้าย โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ท่านผู้หญิงอังกาปุญญธิติ บ้านคลองวาย ซึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ดำเนินการก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้เปลี่ยนชื่อจากเดิม คือโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านคลองวาย เป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ท่านผู้หญิงอังกาปุญญธิติ บ้านคลองวาย เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้กับท่านผู้หญิงอังกาปุญญธิติ พระอาจารย์ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ตามพระราชประสงค์ด้วยทรงรำลึกถึงพระคุณ